อยู่กับผมแอดมินต้นครับ เดี๋ยววันนี้พาอัปเดตผลงานการผลิตรุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กันครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ นี่ฮะคุณลูกค้าเลือกขนาดเป็นไซส์ หก ฟุตนะครับ รุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่สีเทาดำทั้งชุดครับแบบนี้ครับ นี่ฮะ นิ่มมากๆนะครับสำหรับงานผ้ากำมะหยี่ตัวนี้ และก็ยังมีออปชันนะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟทั้งซ้ายและขวา ออปชันตรงนี้เอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือได้นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้แผ่นชั้นวางของครับ ลูกลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ฮะ แล้วก็จะเจอช่องเก็บของด้านในนี้วิธีเปิดเปิดแบบนี้ครับ นี่ครับ เมื่อดึงขึ้นมาจะเจอช่องเก็บของด้านล่างนี้ครับ เมื่อเก็บของเสร็จแล้วเรานำแผ่นชั้นตรงนี้นะครับ ปิดเข้าไปแบบนี้ครับ ดูลิ้นชักนะครับ ปิดเข้าไปอีกหนึ่งชั้นครับ นี่ครับจะเป็นออปชั่นของรุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด มีให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้เลยครับ และสำหรับฐานรองที่นอนนะครับนี่ฮะเสริมฟองน้ำหนาพิเศษนุ่มมากๆ เท้าสัมผัสเนี่ยบอกเลยว่าไม่เจ็บแน่นอนนุ่มจริงๆครับ ไม้พื้นฐานรองที่นอนลูกลิ้นชักอัปเกรดเป็นงานผ้าทั้งหมดครับ และโครงสร้างต่างๆ เรายังอัปเกรดเป็นโครงสร้างไม้จริงนะครับ ไม้สนนิวซีแลนด์นำเข้าอบแห้งทั้งชุดครับนะฮะป้องกันเชื้อราไม้พื้น ตรงนี้กับโครงสร้างใช้เป็นไม้ อี หนึ่ง นะครับ เด็กและผู้ใหญ่ที่เป็นภูมิแพ้สามารถใช้งานตัวนี้ได้ครับ ไม่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ ไม่แสบตาไม่แสบจมูกครับ ยังไงฝากผลงานรุ่น P ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ของ inbest Furniture เอาไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ